วันนี้ทีมงานรือขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณกับสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ทรงสร้างไว้ให้กับประชาชนชาวไทย จริงๆแล้วเพจเราได้พูดถึงโครงการพระราชดำริกันมาหลาย อี พี แล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องโครงการพระราชดำริกันอีกครั้งว่าได้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไว้มากมายขนาดไหน ซึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง สี่พันแปดร้อย กว่าโครงการ นับตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ทั้งโครงการโดยในหลวงรัชกาลที่เก้า และที่สืบสานต่อยอดโดยในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็ได้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและต่อยอดเม็ดเงินให้กับประเทศมาจนถึงปัจจุบันโครงการเหล่านี้สร้างรายได้และประโยชน์กลับมาให้ประชาชนและประเทศมากมาย เป็นการตอบคำถามผู้ที่พยายามตั้งแง่ว่างบสถาบันปีละ สามหมื่น ล้าน ไม่เกิดประโยชน์อันใดกับประเทศชาติเลย ทั้งที่จริงแล้วโครงการต่างๆโดยสถาบันก่อให้เกิดรายได้ให้ประเทศไม่น้อยกว่าปีละ สี่แสนล้านบาท ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูกันที่เรื่องราวของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เราไปดูเรื่องราวของราชวงศ์อังกฤษกันก่อนดีกว่า เพราะว่ามีหลายคนที่ชอบเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างงบสถาบันของไทยกับอังกฤษ แล้วบอกว่างบสถาบันอังกฤษเนี่ยน้อยกว่ามากแค่ สี่พัน ล้านบาทเอง ซึ่งจริงไม่ใช่นะครับ โดยรายงานข่าวจาก บี บี ซี เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุว่ารายได้ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ได้รับจากรัฐ ซึ่งก็คือเงินปีนั่นเองนะครับรวมเป็นเงินที่ได้รับทั้งสิ้น แปดสิบสองจุดสอง ล้านปอนด์ หรือ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งเนื้อข่าวในตอนท้ายนี้ก็ได้ระบุไว้ด้วยว่าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธทรงนำเงินส่วนนี้ไปจ่ายเป็นเงินเดือนของข้าราชบริพาร รวมถึงค่าใช้จ่ายในการเสด็จเยือนสถานที่ต่างๆอย่างเป็นทางการด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้คือเงินปีนะครับ ยังไม่นับรวมถึงค่าถวายการรักษาความปลอดภัยและค่าใช้จ่ายอื่นๆ ซึ่งถ้ารวมเข้าไปด้วยแล้ว สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธจะทรงมีค่าใช้จ่ายส่วนพระองค์เกือบ สามร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์ หรือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท แต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินจากตัวเลขเงินปีหรืองบประมาณค่าใช้จ่ายนะครับ ราชวงศ์อังกฤษทำเงินเข้าระบบเศรษฐกิจของประเทศได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านปอนด์ หรือกว่า หกหมื่นสองพัน ล้านบาท จากการจัดการกุศลเฉลิมพระเกียรติต่างๆ และธุรกิจขายของที่ระลึก รวมไปถึงการบริจาคเงินของประชาชนเมื่อมีการจัดงานระดมทุนต่างๆ และรายได้จากการเปิดให้เข้าชมตำหนักและพระราชวังหลายแห่งก็ยังทำเงินให้อังกฤษได้เป็นจำนวนมากด้วยทีนี้เรามาดูกันว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยได้ส่งเสริมและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศจากโครงการพระราชดำริต่างๆไว้อย่างไรบ้าง โครงการแรกที่เราจะพูดถึงก็คือปลานิลจิตรลดา ซึ่งสร้างรายได้ให้ประเทศปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท หลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ทรงนำพันธุ์ปลานิลไปทดลองเลี้ยงที่บ่อปลาสวนจิตรลดาจนประสบผลสำเร็จต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยเก้า